สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ ตัวนี้นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วขอขายเสื้อเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะน่ารักมากนะคะ เป็นผ้าตัวหนึ่งที่ส้มชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีสันเขาสวยสดใส แล้วก็ที่สำคัญคือใส่สบายนะคะ เสื้อใส่เล่นใส่อยู่บ้านใส่ไปเวทเนี่ย คือน้ำส้มจะเน้นความใส่สบายนะคะเพราะอยากให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปแล้วเราใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ชอบแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่เอาไปแล้วใส่ไม่ได้มันร้อนมากอะไรอย่างนี้ไม่เอานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ คอตตอนฉลุแล้วก็พิมพ์ลายค่ะ ผ้าคือดีงามพระราม8มากนะคะ แล้วก็มีการตัวนี้นะคะ ดีไซน์ตัวนี้คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นปีกคลุมนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แค่น่ารักมาก แขนสั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงเชิงเขาอะแต่งด้วยลูกไม้นะคะ เทปลูกไม้ให้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู น่ารักมากนะคะ แล้วก็ตรงที่เห็นเป็นรูๆแบบนี้นะคะ ก็คืองานปักฉลุนะคะ ก็คืองานฉลุลาย แล้วก็ที่เห็นเป็นลายๆค่ะ เป็นลายดอกไม้ตัวนี้คือเป็นงานพิมพ์อีกทีหนึ่งนะคะ คือภาพดีมาก แล้วก็เนื้อคอตตอนนุ่มใส่สบายไม่สาก ย้ำว่าไม่สากนะคะ คือมันจะมีผ้าที่คล้ายกันแบบนี้ แต่ใส่แล้วสาก อันนั้นแข็งและสากหยาบผิวไม่เอาไม่ทำไม่ใส่ นะคะ เพราะว่าน้ำส้มเองก็ไม่ชอบเหมือนกันไองานที่แบบใส่แล้วเราแบบไม่สบายผิวอะไรอย่างเงี้ย น้ำส้มก็เลยใส่ตัวเนี้ยยังไม่ได้ซักเลยขนาดยังไม่ได้ซักเนี่ยมันยังไม่สากผิวเลยนะคะ คือใส่แล้วดีงามมาก แล้วก็ดีไซน์น่ารักมากจริงๆ ตัวนี้พูดแบบโอ้โหน่ารักไม่ไหว น่ารักพูดหลายรอบเลยจริงๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีซับในนะคะ แต่ว่าบางไหมเอ่ย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเนื้อ ไม่เห็นชั้นในนะคะ เอาละค่ะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีกระดุมให้1เม็ดนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกค่ะ ก็ มีสีเดียวค่ะ มีสีเดียว ตัวนี้เป็นสีครีม แล้วก็เขาคือลายเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับการวางผ้าเนาะ คือมันอาจจะไม่ได้ตัวที่ได้ไป อาจจะไม่ได้แบบเป็นดอกตรงสีแดงตรงนี้เป๊ะ อะไรอย่างนี้เป๊ะนะคะ แต่ว่าคือลายก็คือลายผ้านี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ชอบมาก น้องหวานมาก แล้วก็แบบดีไซน์หวานมาก คือตัวนี้ใส่ออกงานได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปในกางเกงดูซิ หวานมาก ใส่กับผ้าถุงได้เลย ไปออกงานได้เลยนะคะ ตัวนี้ใส่ไปทำบุญงานบุญเนี่ย เริ่มมาแล้ว งานอะไรนะ งานบวชใดๆเริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยแบบว่าใส่กับผ้าถุงใส่อะไรไปทำบุญได้เลยนะคะ ตัวนี้ ไม่เชียร์เยอะแล้ว เพราะว่าสต็อกมีน้อย <laughs> อะไรที่เป็นของใหม่ที่เพิ่งเริ่มเอามาขายจะทำสต็อกน้อย เพราะว่าไม่รู้ว่าแม่ๆจะชอบกันไหม แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าขายได้ชัวร์เพราะว่ามันสวยมากนะคะก็ตัวนี้มีไซส์ค่ะมี S มี M มี L นะคะไซส์จะอยู่ด้านบนเดี๋ยวแปะให้นะคะก็คือมี40 42แล้วก็44ตัวที่น้ำส้มใส่คือ40นะคะก็มันก็จะหลวมๆนิดนึงนะคะก็ดูแบบว่าสบายๆนะคะไม่หลวมมาก ตัวนี้ มี S มี M มี L นะคะ40 42 44ตัวนี้เป็นงานไซส์นะคะเป็นงานเกรดมีไซส์เนาะ ถ้าใส่เข้าไปในกางเกงใส่คู่กับผ้าถุงก็จะอารมณ์ประมาณนี้สวยหวานมากหรือใส่แบบว่าปิดๆคลุมๆก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาตัวนี้ก็ไม่แพงอย่างที่คิดคือพรรณนามาซะเว่นเวอร์เยินยาวเนี่ยคิดว่าแพงกันใช่ไหมคะไม่แพงเลยตัวนี้นะคะน้ำส้มให้ไปอยู่ที่690 บาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะ690 บาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะได้เสื้อแบบว่า อันนี้มาคือถ้าแบบว่าอยู่ในเซ็นทรัลเดอะมอลล์ห้างใดๆเนี่ยคือตัวเนี้ยคือแบบ พันกว่าแน่นอนพันกว่าแน่นอนจริงๆค่ะแต่ว่าน้ำส้มเอามาขายแล้วก็จะส่งให้ถึงบ้านเนี่ยอยู่ที่แค่690 บาท690 บาทไม่แพงเลยอย่าต่อด้วยนะ ก็มีไซส์นะคะใครที่ชอบรุ่นนี้รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะแล้วก็โทรมาด้านบนขวามือนี้ที่เบอร์นี้นะคะแล้วก็แจ้งรหัสด้านบนซ้ายมือนี้นะคะตัวนี้เป็นเนื้อคอตตอนค่ะสวย แขนสั้นน่ารักมากนะคะมีสีเดียวสีนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ หวานมากเดี๋ยวเก็บไว้ใส่ตัวเองตัวหนึ่งดีกว่า <laughs> สวยนะ